วันนี้จะพาไปดูสระว่ายน้ำบนชั้น
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ค่ะ ไปกัน ชั้นทรี
ว้า
ว้าว
Infinity Pool โอ้
สวยไหม
สวยมาก
ห้องอาหาร อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ถุงเงินนี่ money bag
<laughs>
hash brown แล้วก็จะเป็นแบบต่างๆเนยขนมปังนี่ baked bean
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นไส้กรอก
ไส้กรอกสีขาวจั๊วเลยอ่ะ
ขาวมากเหมือนไม่ใส่อะไรเลยโคโรมูชิ
ช
อันีนี้ไม่แน่ใจอยู่ต้องลองชิมกลิ่นเหมือนไข่อ่ะ
ส
เป็นโจ๊ก
อ๋อโจ๊ก
ใช่ว่าเป็นโจ๊กอะไรไม่แน่ใจ โจ๊กเพียวแล้วก็เป็น
โจ๊กเฉย
อันนี้เหมือนเป็น chicken curry ก็คือแกงไก่โอ้แกงไก่ไก่เลยเนาะ
ๆเหมือนแกงเขียวหวานเลย
แกงเขียวหวานกาแฟแล้วก็จะมีชาชาโบ บี โอ เอช แล้วก็เครื่องปั่นกาแฟ
เออกาแฟ
นี่กาแฟสดน้ำผลไม้มี mango juice orange juice แอปเปิลแล้วก็น้ำเย็นซีเรียลแล้วก็ ham and cheese
Serial number
อย่าง <laughs> สุดหนึ่งไม่ใช่จะมี
number อะไร
beef salami chicken slice cheese cracker
ต่างๆ
โยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้
นี่ไงที่เรากินกันเมื่อคืน
ใช่นี่นี่ก็คือเป็นข้าวนาซิลามักแล้วก็มีหมูแล้วก็มีใส่กระเทียมนู่นนี่นั่นด้วยไข่ต้มอาหารเช้าค่ะเช้านี้กินนาซิลามักแล้วก็มาตอกไข่
อือหือ
<laughs> มาพี่ปอเดี๋ยวน้องจะปิดไข่ไว้ก่อนนะอาหารเช้าอร่อยไหมคะ
ไม่รู้ว่าต้องใส่ซอสอะไรไหม เหมือนมีพริกไทยดำเลยอะเวลาลอง
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหม
ไม่มีส่วนของน้องนั้นก็จะเป็น
นาซิลามักแล้วก็มีพวกแบบอิตาเลียนอาหารท้องถิ่นค่ะมาชิมว่าเหมือนกับเมื่อวานไหมมีปลากรอบแล้วก็ซอส
อาหาร ท้องที่ โอ้โหเคี้ยวกรอบมาก
อืม ปลาแข็งมาก
<laughs>
แต่รสชาติเป็นน้ำนิดนึง
อืม
อืม ก็รสชาติเหมือนเมื่อวานเลยพี่ปา
อือหือ ได้ละถ่ายเราทำไมอ่ะ
อยากรู้ว่าว่าแคะฟันแล้วมันเป็นยังไง
เฮ้ยอะไรวะ
ทำไม
เฮ้ยเพิ่งแค่ฟันวันเย็นๆอ่ะ
ทำไมอ่ะพี่ปา
ไลลา ทำไมมาจิ้มฟันข้างหนึ่งเป็นสีเขียวๆอ่ะ
เฮ้ย แล้วรู้สึกยังไงไหม
แต่ฉัน แต่ฉันรู้สึกมันเย็นดีอ่ะ
หรอ
เหมือนมิ้นท์เลยอ่ะไลลาลองดิ
เฮ้ย ไหน
เธอลองดิ
ลองหาเลยหาเลย
ฉัน เธอฉันยังไม่เคยเจอเลยอ่ะ
ไม่เคยเจอ
ไม้จิ้มฟันเป็นแบบ
ไม่ได้ใช้ผิดด้านใช่ไหมอันนั้นมันเป็นแบบอะไรหรือเปล่าหาหาสิหาสิมันคืออะไร
ไม้จิ้มฟันมาเลย
ไม้จิ้มฟันเย็น
<laughs> ไม้ไม้จิ้มฟันมาเลยคืออันนี้
<laughs> ไม้จิ้มฟันรูปธงมาเลย
ไม้จิ้มฟันมิ้น
เออว่าเราไม้จิ้มฟันมิ้นท์บ้านเราไม่เห็นมีเลยอ่ะ
มันก็มิ้น ไลลานี่ไง
ไหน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 
อันนี้นี้ เห็นปะ
เฮ้ยมันคือไม้จิ้มฟัน
ของญี่ปุ่นเนาะ
มิ้นท์เหรอเขาเขียนว่าอะไรมิ้นท์ไม้จิ้มฟันญี่ปุ่นรสมิ้นท์
เฮ้ยฉันว่าดีมันีเย็นเย็นเหมือนแปรงฟันเลย
ด เออมันสดชื่นนะใครจะเชื่อไม้จิ้มฟันมีรสมิ้นท์ว่ะ
อุ้ย อุ้ย แนะนำค่ะเพื่อน
ปะไปหาซื้อในเซเว่นกัน <laughs> ซื้อไปเป็นของฝาก
ๆไม่มี ไม่มีค่ะ
ปะไปหยิบโต๊ะข้างๆ
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me, make me cry again. I need you right now. I'm gonna be fine. You left me alone.
เมนู บิงซูนั่นเอง
จริงๆมันบิงซู
เราจะสั่ง ในคาชากับอะไรนะ เรนโบว์
ใช่เอาอันไหนดี
เรนโบว์สวยดี <laughs>
เนาะ
สีสันสวยงามมาก อืม สีสันสวยงามมาก
เอายังเอายัง
รีวิวรีวิวการกินเรนโบว์ค่ะไลลา
การกิน rainbow eyeball
<laughs> ซูดดิซูด
หลุดไม่ได้เดี๋ยวลิฟต์หลุด
<laughs>
อืมเย็นค่ะ เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราเลยอ่ะ
แต่มีไอติมอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะว่า ไม่ถึงไอติม เดี๋ยว
เจอไอติมหรือยัง
ไอติมอยู่ข้างใน
ไอติมรสอะไรคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ไอติมช็อกโกแลต
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
น้ำไอติมช็อกโกแลต ล้อมรอบด้วยน้ำแข็ง
ไลลามันเรียกว่าอะไรนะ
ไอซ์คาชัง
ไอคาชา แห่งวงเอ
คาชังคาชัง
เอฟ อ๋อคาชังคาชัง โอเค
แล้วก็จะมีซุปข้าวโพด
รบรบกวนหมุนให้นิดนึงค่ะ
มีซุปข้าวโพดมีลอดช่องมีถั่วแดง
<laughs> มีถั่วแดง มีเฉาก๊วยเหรอ
เฉาก๊วยมีถั่วลิสง มีลูกชีส
ลูกชีส ลูกชีสหรือลูกจากอะ
ลูกข่างแล้วก็ซุปข้าวโพด
อ๋อ โอเคมีไอติมอยู่ด้านบนด้วย
แล้วก็มีเด็กน้อยด้วย
อ๋อ มีเด็กน้อยด้วย
ชิมชิมไว้หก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 
ชิมค่ะ
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world.
หมิง
อ้าวอ่านไม่ออก
เดี๋ยวแก MingXiangTai
ฮะ ยังไงเราจะมากินทา เราจะมากินทาร์ตไข่กัน
ทาร์ตไข่แต่เหมือนไม่เห็นเลยค่ะเป็นแบบ
ไลลาหรือว่ามันไม่มี
เออหรือว่าทาร์ตไข่หมดวะ แต่ข้างในยังมียังข้างใน
อุตส่าห์มา เจอแล้ว เทียบ คนละชิ้นไหม อร่อยไหมคะ
อืม อร่อยแป้งบางมาก
แต่ถ้ากินร้อนๆน่าจะอร่อยเนาะ
ร้อนร้อน
อ๋อร้อนอยู่เหรอ
อุ่นอุ่น
เราลองมั่ง
ทาร์ตไข่ ไงบ้าง เหมือน เค เอฟ ซี ไหม
อร่อย
<laughs> แป้งเขาบาง
ไม่เหมือน แป้งเขาจะเป็นแบบมีความเป็นผงผงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรแต่ถ้าของ
อืม
เค เอฟ ซี มันจะเป็นแบบแผ่นๆกูก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงแต่แต่ก็อร่อย
อืม มันเป็นแผ่น กรอบกรอบแป้งเขาบางนะเขาใส่
ดี
ข้าวข้าว
มาลองมาลอง
โอ้
พายอะไรนะ
pineapple with mango กัดเลยนะ
มะม่วงกับสับปะรดผสมกันจ้ะ
ใช่ บอกมีงาดำด้วย
มีงาดำด้วย ทำไมเขาถึงมีธงประเทศไทยที่ที่รูปอ่ะอันเนี้ยเมนูเนี้ย
เดี๋ยวเราไปถามคุณป้าก่อน
<laughs>
น่าเป็นเมนูผสมผสานของแต่ละชาติอ่ะพี่ตา อร่อยดีนะ เหมือนแบบเปี๊ยะสับปะรดอ่ะ อืมอันนี้แม่ต้องชอบแน่เลยอ่ะ
ไปสั่งเพิ่ม
อืม
ไลลา ก่อนกลับ เรามาซื้อของฝากกันที่ร้านนี้เลย
BanHeang
บบันอะไรนะ
BanHeang
BanHeang ค่ะ เข้าไปดูกันค่ะ มันจะมี top five ของฝาก
เออจากอันเนี้ยมันก็คือ
นี่เลย
บิสกิต
อันบนเราซื้อมาแล้วเนาะ
ใช่
อันเนี้ยน่ากิน
อร่อยเมื่อกี้ชิมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชีสคริส ginger slice หมูขิงสไลด์ขิงสไลด์ก็มี
<laughs> รอที่ไหนนะคะ
รอที่ gate หก
รถมาทุกกี่นาทีนะคะ
ห้าถึงสามสิบนาที
โอเคค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
สามสิบบาทเฉพาะ เอ หนึ่งนะคะ
แล้วเออื่นอ่ะ
A อื่นก็คือ เอ สอง สามสิบ เอ สาม ห้าสิบ เอ สี่ ห้าสิบ
อุ้ยถูกมากเลยเนาะ
ถูกมากขึ้นทางด่วนด้วย
ไลลาเออโทษนะคะ นั่งแท็กซี่มาเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยแปดบาท
<laughs> เครื่อง
เครื่องมาก
โอ้ย มีไลลา มีที่วางกระเป๋า
คือที่นั่งสบายนะคะ มีที่วางสัมภาระหน้าห้องเครื่องไม่ใช่มีที่วางกระเป๋าด้านหน้าให้เลยกว้างขวางแล้วก็ ถูกมาก
ใช่ ควรควรมาลอง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริปปีนังสามวันสองคืน ถ้าเพื่อนๆถูกใจสามารถไปตามรอยพวกเราได้เลยนะคะ
ท้ายนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องให้ PlapaSmerb ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย